คุณผู้ชมฮะที่สิงห์บุรีชาวบ้านเขาฝากมาถามนะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องก็ลองดูครับ
ค่ะ
มีใครไปขึ้นเครื่องบินแล้วปล่อยสารอะไรลงมาหรือไม่ เพราะมันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วฮะที่มี น้ำแปลกปลอมจากฟากฟ้
อืม
าลงมาสู่ดินเป็นน้ำปริศนาสีเหลือง
ค่ะ
นะฮะ ชาวบ้านที่สิงห์บุรีที่อำเภอพรหมบุรีนะฮะ แจ้งกับนักข่าวของเราว่ามันมีน้ำปริศนาตกลงมาจากฟากฟ้าเป็นเม็ดคล้ายฝนมีสีเหลืองและมีกลิ่นเหม็นคล้ายๆกำมะถัน
อืม
ตกมา 3-4 วันละ จอดรถไว้กลางแจ้งเนี่ยรถเปื้อนหมดเลยนะฮะแล้วล้างธรรมดาก็ไม่ออกนะต้องเอาไปล้างอัดฉีดคาแคร์
ผ้าที่ตากเอาไว้นี่ก็บอกเปื้อนสีเหลืองนี่ซักยังไงซักเท่าไหร่ก็ซักไม่ออกเหมือนกันนะหลังคาบ้านนี่ยังเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ถูกต้อง ดาบตำรวจธนนันท์ปลองดองเป็นเจ้าของบ้านพาไปดูรอยคราบน้ำนะฮะบนฝากระโปรงรถแล้วก็ที่กระจกอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามันมีกลิ่นคล้ายๆกำมะถันแล้วล้างยากเป็นเม็ดสีเหลืองๆเป็นน้ำลงมาปุ๊บแห้งเร็วมาก
อืม ค่ะโอ้โหเบาะเบอะ
ตกช่วง 10:30 ถึง 11:30 เอาน้ำมาฉีดก็ไม่ออก ผ้าที่ตากไว้โดนก็เอาไปซักไม่ออก
อืม
หลังคาตอนนี้เต็มไปด้วยไอ้ปริศนาสีเหลืองที่ว่านี้เป็นน้ำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อีกวันหนึ่งก็ตกอีกในเวลาเดียวกันเป็นเหมือนละอองเหลืองๆนักข่าวไปพิสูจน์ก็เหลืองกลับมาเหมือนกันฮะคุณกิติกาฮะ
ค่ะก็เปื้อนกล้องเปื้อนเสื้อผ้าฝาโอ่งรถนักข่าวนี่เขาบอกว่าเปื้อนเหลืองกันไปหมดเลยนะคะไปดูให้หน่อยแล้วกันว่าอันตรายหรือเปล่านะคะ
ใช่ฮะ ใครไปทำอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะมันคงจะไม่แปลกปลอมแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
แล้วมันที่สำคัญก็คือมันเป็นอันตรายไหม
ค่ะ
7:03 น.พักกันตรงนี้ช่วงหน้าย้อนกลับมาการเมืองเข้มข้นครับใครจะคาดคิดแล้วฮะว่ารัฐบาลกำลังมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ ก็ปรากฏว่าจู่ๆในพรรคเพื่อไทยเกิดกรณีปั่นป่วนลวนเวกันเป็นอย่าง